สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ พี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศเด้อในประเทศก็ดีได้อพี่น้องเด้อ สุแก่สุมุงสุบ่องสุบอนเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพอกันแล้วครับกับบ่าวแดก ทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel ได้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ พี่น้องพามากิน ยังล่ะ ขัวไก่บ้านขัวไก่บ้านพี่น้องขัวไก่บ้านแม่แม่แม่บ้านไว้เพิ่นเฮ็ดไว้ให้กินครับมาค่ำจังหน่อยพี่น้องไปไถนาเพิ่นวานเขาครับเพิ่นมาเอิ้นไปไถนาให้แล้วก็เพิ่นก็วานเขาเนาะพี่น้องมันบ่ได้ไถทำมันมันยากครับพี่น้อง แต่ว่าขาไก่ไว้ตั้งแต่เช้านี่แหละแม่แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดไว้ครับเพิ่นเลยเฮ็ดขัวขัวไก่ไว้ให้นะพี่น้องเนาะ มาโยหลายอย่าห่างครับพี่น้องหิวข้าวแล้วข้าวแลงพอดีเลยบรรยากาศห้องกับนี่นะครับข้างหลังบ้านเนี่ยหน้าหลังตะเก้ากระไทยหันหน้าใส่บ้านมื้อนี้หันหลังใส่บ้านพี่น้องเลย เอาบรรยากาศ รถแล่นออกแล่นเข้ามื้อนี้แหละครับว่ามันลำบากปานใดเสียงรถแล่นเสียงล่าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะไปกินข้างนอกครับ รถเอาออกบ่ได้ครับค่ารถไถรถ ซาเล้งกะยางหัวเอานี่ละพี่น้องเนาะมือไม้จังว่ากันไหมมาพี่น้องมา อ่ะ เอา ขอเติมน้ำยาก่อนพี่น้อง เติมน้ำยาก่อนเดี๋ยวสิมีบอกเลี้ยงของเสียโขงนะพี่น้อง ที่เพิ่นถามหาทุกคนเอาเปิดมีด โอ้โหเสียงดังฟังชัด มื้อนี้เมื่อยพี่น้องขอเติมน้ำยาตัวนี้ได้พี่น้องเด้อ ขอเติมน้ำยาสีฟองๆน้ำเก๊กฮวยน้ำ น้ำบักตูมมาพี่น้อง เติมนิดหน่อยก่อน เอาขออนุญาตบากคำเลยพี่น้องเด้อ แก้เมื่อย เมื่อยไถหน้ามื้อนี้ แก้เมื่อยได้พี่น้องเด้อกินว่าเป็นกระใส เย็นๆเนาะมีแห้งก็จะมีแห้งพี่น้องขออนุญาตได้พี่น้องเด้ออย่าถืออย่าซ่ากันได้พี่น้องเด้อ นั่นเห็นบ่รถมาอีกแล้วครับ พ่อพี่น้องโอ้ย จะไม่มีแห้งซะ เย็นๆพี่น้อง <coughs> เอา ก่อนอื่นจะไหวฟังนะพี่น้องเด้อผู้ใดถามหาเสียโขงนะพี่น้อง บ่ได้ผิดบ่ได้พังกันนะพี่น้องเด้อมันมี พี่น้องเพิ่นมาบอกว่าอย่าเพิ่นมาเฮ็ดนำว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นว่า บ่ได้เงินเดือนเงินดาวว่าซั่น เพิ่นว่าเด้เพิ่นว่าคอมเมนต์มาเด้พี่น้องเด้อ กับเพิ่นบ่ได้บ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดคอมเมนต์มาเพิ่นบ่ขึ้นชื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ว่าอย่าให้เพิ่นมาเฮ็ดนำเถาะ ประมาณใดล่ะพี่น้องว่าบ่ได้เงินเดือนมันบ่แม่นเด้พี่น้องเด้อ อยู่กับผมได้เงินเดือนผมให้ทุกวันสิบ ยี่สิบ สามสิบเงินเดือนเพิ่นสิออกสามเที่ยผมให้เพิ่นผมให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าผมบ่ให้เด้ แต่ว่าเพิ่นว่า เพิ่นเป็นคนที่ กับบ่เขาบ่ได้ว่าเข้าข้างเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเป็นคนที่ อ่อนไหว เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องซะบ่นั้นจะเว้าเป็นการแก้ตัวนะพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นกับ จักผมบ่รู้กันนะพี่น้อง มากินข้าวกันดีกว่า มันสิ ผิดพลาดพลานเพิ่นว่าสิว่าเฮาเว้าเอาดีใส่ตัวบ่ผมบ่เว้าเอามาพี่น้องมา กินข้าว ผมนี่ฮักเราผมอยากให้เราดังเอาง่ายๆซะ แต่ว่าเราบ่เข้าใจเฮาก็แล้วแต่เพิ่น ในเมื่อเฮาทำดีที่สุดแล้วเพิ่นบ่เข้าใจก็บ่เป็นหยังพี่น้องมากินข้าวเฮา อ่า ปึ๊บคำแรก อืม มันบ้านหัวไก่ไว้ให้ ไปไถนากับต้มไก่พี่น้องเอาจัดไว้จัดให้เพิ่น อืม ทำดีที่สุดแล้ว แค่นั้นเอง ผมเลยอยากให้เพิ่นได้กินได้อยากพี่น้องเอ้ยได้เงินเดือนเงินดาวนำ ว่าสิไลฟ์สดบอกแหละพี่น้องแต่ว่า มันเป็นการดูบ่ดี กินข้าวน้ำบ่น้ำให้ฟัง เขา เขาห่อไปไถนาอุ้ยเอาพี่น้อง ห่อไปไถนามันยังบ่หลายพี่น้อง เพิ่นก็ว่าประมาณว่าผมหล่อใส่เพิ่นประมาณนี้พี่น้องเด้อผมบ่ได้หล่อใส่จักเทื่อเลย ผมอยากให้เพิ่นได้มีอยู่มีกินได้อยากได้ คนรู้จัก หามีคนสงสารหยังให้เราก็ได้พอได้มีหยังคือคนนะครับหาเรา หาดาราฮอลลีวูดมาหาเอาเราไปเฮ็ดเฮ็ดถ่ายทำแสดงหนังนำพี่น้อง ผมคิดจังซั่นเด้ ผมคิดผิดคิดถูกพี่น้อง ผมคิดจังซั่นอีหลีผมบอกเลยหาแล้วดังนะพี่น้องเนาะผมว่าคิดจังซั่นหาแล้วดังฮอลลีวูดดึงมันไปเฮ็ดงานนำโอ้ จากสอโคงนี่ดังเปี้ยงสิว่างเลยพี่น้องเอ้าก็สิได้มีหน้ามีตา แต่ว่าคนเฮาคิดบ่คือกัน อีกดอกก็ได้พี่น้องมันยังอยู่หน่อยนึง ผมอยากบอกหลายมื้อหลายพี่น้องแต่ว่า มื้อนี้เพิ่นมีคน F C เพิ่นถามเนาะ บอกเพิ่นฟัง บางคนว่า มามามา บางคนก็ว่าผมเกาะเสียโขงดัง บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อผมเฮ็ดคนเดียวมาผมได้เกือบ สองหมื่น สี่ สองหมื่น สามหมื่น คนน่ะเราจังผมจังเอาเพิ่นมากินข้าวนำมื้อแรก ผมบอกเลยผมบ่ได้เกาะเพิ่นผมกินคนเดียวผมก็ ก็โอเคอยู่ ก่อนนั้นจะมาผมก็ได้ สองหมื่น สามหมื่น วิวเลยยอดคนเบิ่งติดตามพี่น้อง มาแล้วบอกฟังนะพี่น้องแล้วมันมันวางสั่นเลยมาชี้แจงแถลงไขให้ฟัง บ่ได้ผิดได้พลาดกันดอกผมกับเสียโขงพี่น้องบ่ได้ผิดเป็นพลาดกันเลยพี่น้องบอกกันคือเก่าปกติ แต่ว่าเราเป็นงานอีหลี ไปเฮ็ดงานก่อสร้าง อยู่คนละหมู่บ้าน ก่อสร้างเช้าก็ไปแลงก็กลับมา ว่าไปเฮ็ดกิ้งหัวจังได๋บุเฮ็ดเฮ็ดหัวเฮ็ดหัวล่ะเฮ็ดหัวล่ะพี่น้อง ภาษาไทยก็รั้วบ้าน อืม บอกว่าแม่ผมก็เสียดายเราอยู่พี่น้อง แซ่บตัวพี่น้อง แม่บ้านเราใส่ใบกะเพราปลาบอกว่าใส่ใบกะเพราทงแหละพี่น้อง ใบกะเพราอยู่บ้านซุมื้อนี่อยู่ในบ้านมันบ่หอม ต้องไปเอาอยู่ข้างหน้าหอม ยังหอม ไก่น้อย ไก่กำลังนั่นไก่น้อยบ่โตใหญ่ อืม เอาเฮ็ดตอนน้อยตอนหน่อยพี่น้อง